โจ ยมนิลทำเซอร์ไพรส์เพชรสหรัฐมอบรถหรูให้บนเวทีคอนเสิร์ตเพื่อตอบแทนพระคุณที่ทำให้โจ ยมนิลและสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีทุกวันนี้เชื่อว่าหลายคนรู้จักกันดีสำหรับโจ ยมนิลหัวหน้าหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งทางด้านโจ ยมนิล เป็นหัวหน้าวงมาแล้ว7 ปีล่าสุดโจ ยมนิลก็ได้ทำเซอร์ไพรส์เพชรสหรัฐนักร้องดัง โดยโจ ยมนิลระบุว่าสิ่งที่พี่ให้ผมวันนั้นมันมีมูลค่ามากกว่ารถคันนี้ฮักและศรัทธาผู้ชายในนามเพชรสหรัฐ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมจบแบบเท่ๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจบแบบบ่อเท่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอ้าย ทางด้านเพชรสหรัฐก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยน้องโจ ยมนิลได้มอบรถมินิคูเปอร์ให้ผมฟรีๆ1 คันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพื่อตอบแทนคำว่าพี่น้องซึ่งรถคันนี้เพชรสหรัฐ เคยคุยกับโจ ยมนิลเพื่อจะซื้อต่อทางด้านโจ ยมนิลจึงขับรถมามอบให้เองแบบฟรีๆกลางงานคอนเสิร์ต เพื่อตอบแทนพระคุณที่ทำให้โจ ยมนิลและวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมีทุกวันนี้